เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ฟ้องว่า กระทรวงการคลังทำไม่ถูกใช้การออกศาลออกมติศาลปกครอง ออกมติทางปกครองเนี่ยไม่ถูก และจะปรับตั้ง 35,000 ศาลก็เลยบอกว่าเท่าที่ตรวจดูแล้วเนี่ย บางอันก็ถูกบางอันก็ไม่ถูกแต่สรุปแล้วว่าปรับได้ไม่เกินหมื่น กับ28 ล้านเนี่ย แต่ว่าหมายว่าจะปรับได้อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องไปตกลงกันว่ากระทรวงคลังได้รับการชดเชยมาจากคนอื่นแค่ไหนยังไง ขาดเหลือเท่าไหร่แล้วข้าวขายได้ยังไงเบ็ดเสร็จแล้วเสียหายจริงหรือเปล่าถ้าเสียหายจริงไม่ถึงหมื่นก็คือปรับไม่ถึงหมื่น ก็ตามนั้นอันนี้คือกติกา นะครับกติกาที่ออกมาอย่างนี้แต่หมายความว่า คุณยิ่งลักษณ์ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ เสนอพิจารณาใหม่ได้ภายใน90 วัน คุยบ้างฮะคุยบ้าง ก็ต้องสู้ไป เรื่องคดีคนละส่วนกันอันนี้มันเป็นเรื่องของแพ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับอาญา